พ่อค้าติดราคาจักรยานคันหนึ่งไว้ 1,200 บาท ซึ่งได้กำไร 20% ช่วงปีใหม่ลดราคาให้ 10% พ่อค้ายังคงได้กำไรเท่าไหร่ คำถามคือ พ่อค้ายังคงได้กำไรเท่าไหร่ เขาถามหากำไรใช่ไหมคะ กำไรที่เป็นบาทหรือเป็นเปอร์เซ็นต์คะ กำไรที่เป็นบาทนะคะ มีหน่วยเป็นบาท ดูจากช้อยก็น่าจะรู้นะว่า เราต้องตอบมีหน่วยเป็นบาทนะคะ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะคะ โจทย์เขาให้อะไรมาบ้างคะ เขาบอกว่า จักรยานคันนี้ติดราคาไว้ที่ 1,200 บาทนะคะ แล้วจักรยานคันนี้ก็ได้กำไร 20% ด้วย นั่นหมายความว่ากำไร 20% นี้เนี่ย อยู่ในจักรยานนี้หรือยังคะ อยู่ในจักรยาน 1,200 นี้แล้วนะคะ แล้วทีนี้ช่วงปีใหม่เนี่ย เขาก็ดันลดราคาให้อีกนะคะ ลดให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ ลดให้ 10% แล้วเขาก็เลยมาถามว่าไอ้ที่ลดราคาให้ 10% เนี่ยยังคงได้กำไรอยู่ไหม ทีนี้จะมีบางคนแบบถามมาเลยว่าแพดดี้เราเอากำไร 20% ที่ได้ตอนแรกเนี่ย ลบกับ 10% ที่ลดตอนหลังได้ไหม นี่บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะกำไร 20% เนี่ยคือกำไรที่อยู่ในไหนคะ อยู่ในจักรยาน 1,200 บาทนี้แล้วนะคะ เราต้องคิดกำไร 20% กับ 1,200 บาท ก่อนที่เราจะรู้ว่ายังคงได้กำไรอยู่ไหม วิธีการคิดก็คือ เราต้องรู้ราคาทุนก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะรู้ว่าขายไปแล้วเนี่ยมันได้กำไรหรือขาดทุนถูกไหม รู้ราคาทุนแล้วก็ต้องรู้ราคาขายนะคะ ถ้าเรารู้ราคาทุนและรู้ราคาขายเนี่ย เราจะรู้เลยว่าได้กำไรหรือขาดทุน ถูกไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะถ้าราคาขายน้อยกว่าทุนเนี่ยขาดทุนไหม ขาดทุน แต่ถ้าราคาขายสูงกว่าทุนเนี่ยได้กำไรแน่ๆนะ เราจะรู้ทุนได้ยังไง บางคนบอกว่าทุนก็ 1,200 บาทไง นี่ไม่ใช่ทุนนะคะ เพราะอะไร เพราะนี่คือราคาที่ติดไว้ในจักรยาน และทำไมเราถึงบอกว่าไม่ใช่ทุน เพราะเขาบอกว่ามีกำไรอยู่ในเนี้ย 20% ด้วย นั่นหมายความว่า 1,200 บาท ไม่ใช่ทุนแน่นอน เพราะเขาบวกกำไรเข้าไปในนี้แล้ว ถูกไหมคะ ถ้ากำไรอยู่ในนี้ 20% นั่นแปลว่าทุนจะอยู่ในนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ ถูกต้องค่ะ ทุนจะอยู่ในนี้ 80% นะคะ ทีนี้เรารู้หรือยังว่าเราจะหาทุนเนี่ยได้จากอะไร เราก็เอาทุน 80% เนี่ยมาคิดเทียบกับ 1,200 เพื่อหาราคาทุนเลยนะคะ เหลือ 80 คูณ 12 นะคะ เราปิด0ไว้ก่อน เหลือแค่ 8 8 คูณ 12 ได้ 96 นะคะ หลังจากนั้นก็เปิด0ค่ะ แสดงว่าทุนของเราคือกี่บาทคะ ทุนของเราก็คือ 960 บาทนะคะ ราคาขายหาได้จากอะไรคะ นี่ไงบรรทัดที่ 2 เขาบอกว่าลดราคาให้ 10% นั่นแปลว่าราคาเต็มที่เราตั้งไว้ 1,200 บาทเนี่ย ไม่ได้ขาย 1,200 แน่นอนนะคะ ยังไงก็ต้องขายต่ำกว่าราคา เพราะเขาบอกว่าลดราคาถูกไหม แล้วจะรู้ได้ไงว่าขายเท่าไหร่ รู้ได้ไงคะ เราก็มาคิดที่ลดราคา 10% นะคะ ลดราคา 10% แปลว่าเขาจะขายเท่าไหร่คะ ลดราคา 10% แปลว่าขาย 90% นะคะ เรารู้แล้วว่าตอนนี้ขาย 90% เราก็นำ 90% มาคิดหาราคาขายใช่ไหมคะ เหลือ 90 คูณ 12 นะคะ ที่จะปิด0ไว้ก่อน เหลือ 9 คูณ 12 ได้ 108 จากนั้นเปิด0ค่ะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าราคาขายของเราคือเท่าไหร่คะ คือ 1,080 บาทนะคะ ทีนี้รู้หรือยังว่าได้กำไรหรือขาดทุน ทุน 960 ขาย 1,080 บาทเนี่ย ขายสูงกว่าทุนอีกนะคะ นั่นแปลว่าได้กำไรแน่นอน ได้กำไรเท่าไหร่เราก็แค่มาหาส่วนต่าง โดยการจับลบกันเลยใช่ไหมคะกำไรของเราก็คือ 120 บาทนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ ทีนี้จะมีบางคนเนี่ยที่คิดอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เอากำไร 20% เนี่ย ลบกับลดราคา 10% ซึ่งข้อนี้เนี่ยเราจะได้คำตอบ 120 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวิธีการคิดเนี่ยคุณจะเอามาจับลบกันแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าอะไรเทียบกับอะไร ถ้าเขาบอกว่าได้กำไร 20% แปลว่ากำไร 20% มันอยู่ในนี้ มันก็ต้องเทียบกับในนี้ เทียบกับ 1,200 นะคะ ลด 10% ก็แปลว่า 10% เนี่ย ก็ต้องไปเทียบกับ 1,200 เหมือนกัน โอเคไหม มันจะไม่มีการข้ามฝั่งมาจับลบจับบวกกันได้นะคะ